สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่ผมทำคลิปไป2คลิปคือ คลิปเหรียญ 5 บาทครุฑตรงปี 2525 ปี 25 แล้วก็ปี 28 วันนี้ก็ได้มาอีกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทครุฑตรงปี 2525 ปั๊มปี 29 ซึ่งผลิตในปี 29 จุดเด่นของเหรียญ 5 บาทครุฑตรงรุ่นนี้ก็คือ เขาจะปั๊มปีที่ผลิตไว้เป็นตัวเลขบอกให้เรารู้ว่าเหรียญนี้ผลิตใช้ในปีใด ปีนี้เป็นปี 2525 แต่ว่าปั๊มเป็นเลข 29 เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะครับ